ประทับใจมาก อันนี้เรียกว่าเอาใจแฟนคลับ ฟ้ามาเลย อันนี้เราเราเล็งไว้หรือยังคะ เล็งไว้แล้ว เล็งอะไรไหมคะ โอเค เดี๋ยวให้พี่นนท์พาเลี้ยวซ้ายอ่ะ โอเค อ่า
อ่ะสัมภาษณ์น้อง
เป็นไงครับ เล็งไว้ได้สิ่งที่ต้องการ ตัวแรกตัวแรกอีกสองตัวไม่ใช่ <laughs> อีกสองตัวเป็นเพราะแรงกดดัน ขอบคุณนะครับ มาโอนสินค้าอ๋ออ่ะถ่ายถ่ายกัน
นะขอทำด้านนี้นิดนึงโอเคมา โอเคพร้อมนะสามสองหนึ่งไป โอเค
ขอบคุณครับ มา
ขอบคุณค่ะ